อ่ะเริ่มจากมุกดาก่อน
มุกดาค่ะกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranus Clinic นะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Uranus Clinic แบบเต็มตัวแล้ว ก็อยากฝากทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะดูแลผิวหน้าของตัวเองที่ไหน ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ลองมาลองที่ Uranus Clinic มาตรวจสภาพผิวหน้า แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Uranus Clinic
ของมุกดานี่คือในพรีเซนเตอร์ตัว
ตัวภาพรวมทั้งหมดเลย
ภาพรวมทั้งหมด เป็นไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับยูเรนัส
ก็ก็ต้องบอกว่าเราร่วมงานกับ Uranus Clinic มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เห็นการเติบโตของ Uranus Uranus Clinic ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือว่าคุณหมอหรือพยาบาลทุกๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันครบทุกอย่างจริงๆ แล้วมันก็น่าเชื่อถือมากๆสำหรับตัวเรา เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราสบายใจแล้วที่แบบเออเราจะร่วมงานกับที่นี่ต่อไปยาวๆ ก็เลยตัดสินใจมา
แต่ละคนละคะหนุ่มๆแต่ละคนที่รายล้อมมุกดาคุณตรี
ครับผม
คุณร่วมงานกับยูเรนัสมา
ก็น่าจะพอๆกับมุกดานะครับ <laughs> ก็ก็เป็นพรีเซนเตอร์อีกอีกตัวหนึ่งของ Uranus เช่นกันครับ
นะ
ก็ยินดีกับมุกดาเช่นกันที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranus Clinic ครับ
Welcome เนาะ welcome สู่ครอบครัว
welcome ก็ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ครอบครัว Uranus ครับ
คุณเหน่งละคะร่วมงานกับยูเรนัสอยู่ในจักรวาลเหมือนกัน
อ๋อ ก็ผมผมอาจจะยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าผมก็ร่วมงานกับยูเรนัสมาแบบหลากหลายงานมากก็ตั้งแต่แบบปีที่แล้วก็แบบโอ้โหไปไปทุกจังหวัดแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณยูเรนัสด้วยที่ให้ผมได้ explore จังหวัดใหม่ๆเพราะพอพอไปทีนึงปุ๊บก็แวะเที่ยวต่อเลย <laughs> ก็ขอบคุณยูเรนัสมากเพราะว่าพอได้ร่วมงานก็ได้เห็นแบบบรรยากาศในคลินิกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือการทางการแพทย์ต่างๆ แล้วก็คุณหมอต่างๆอะไรเงี้ยก็เราก็แอบแบบ consult ด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
เล็งเหรอคะ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เข้ามาร่วมงานเปิดตัวที่สาขานี้ในวันนี้นะครับผมเมื่อวานผมเพิ่งไปที่อีกสาขาหนึ่งกับพี่มุกดาแล้วก็พี่คิวนะครับที่เวสเกตใช่ครับก็เป็นแบบยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย
อืมไปด้วยกัน
แต่ว่าแบบงานวันนี้จัดออกมาได้พิเศษมากๆครับ ผมก็เชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นตัวเลือกให้หลาย ๆ คนที่สนใจเรื่องการดูแลผิวครับผมฝากด้วยครับ
ทีมก็ร่วมงานกับยูเรนัส
ครับผมก็จริงๆก็อยู่ภายในครอบครัว Uranus Clinic มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มาร่วมเฉลิมฉลองอ่าการเปิดตัวคลินิก หรือไม่ว่าครั้งนี้นะครับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่มุกดานะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็แน่นอนงานแต่ละงานของเราเนี่ยจัดยิ่งใหญ่มากๆเลย เมื่อวานก็อย่างที่พี่เล้งบอกไปนะฮะว่าไปที่ Central Westgate มาแล้ว แล้ววันนี้ก็ที่ Mall Lifestore บางกะปิก็ยิ่งใหญ่เช่นกันแล้ววันนี้เนี่ยพูดถึงบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวดังนั้นก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้ครับ
อยาก
ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยกับการมาร่วมงานกับยูเรนัสครั้งนี้ชวนชวนแฟน
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ก็อย่างอย่างที่ทุกๆคนบอกไปว่า คือสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองมุกก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับ Uranus Clinic ดูค่ะ รับรองว่าทุกๆคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็จะสวยหล่อแบบพวกเราตรงนี้ค่ะ
ๆเออ โอเค
โอเค
อินเสิร์ตค่ะทุกคนถ่ายรูปรวม นั่ง